สวัสดีค่ะพี่น้อง ถึงแล้วนะคะ ชัยภูมิ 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 อืม
แน่
สวัสดีค่ะ
มันจะมาถือกล่องแข้งเอี้ยแท้ละ
ป๊าด บ่ได้ต้องการสิแข่งแม่เลยเดะ
ชอบมายางแข้งเอี้ยบัดนี้
<laughs> แม่สิไปไส โอ้ เอื้อย <laughs>
ไปหาเรื่อง แม่พาไปหาเรื่องคน
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะ
<laughs>
เป้าหมายเสร็จ
ไปหาเรื่องเจ๊นุ้ยบ่ค่ะ <laughs>
เอามาเชื่อมสัมพันธ์เข้าไปมาหาเรื่อง
อย่าเลยแม่ แม่เบิ่งหุ่นเพิ่นติล่ะ
นางเอกหุ่นหน่อยๆไปใส่เนาะเป็นเจ้าว่าย่าย
แพ้ตั้งแต่เริ่มต้น
สวัสดีค่ะ
นางเอกบ่ค่ะ นางเอกใหม่
ตำบักพริก
นี่นางเอกใหญ่
ไงหมองใด
<laughs> แม่บ่ต้องถามใหญ่หมดซุหม้อง
แม่ตำพริกทำอะไรคะถามก่อนวันนี้ทำกับข้าวอะไร
กระแทกเอาตำพริกกระแทกปากคน
ถามดีๆ
<laughs> แรงอยู่นะ
เดี๋ยวช่องฉันก็มาสวัสดี ยังไปฉันว่าหัน
<laughs> กลัวหลีหมายเลขหนึ่ง
มาใหม่ด้วย ป้าดโต
<laughs> แม่คือเฮ็ดคือแท้
เอา หันหานางเอกเขาก็เฮ็ดหวานๆเนาะ
อันนี้นางเอกกันเนี่ย
<laughs> หวาน
หันหาตกโกงเขาก็ต้องเฮ็ด
<laughs>
นางมันหลายเนาะ
ตำพริกไปทำอะไรคะ
เอากระตำพริกกระตำพริกซื่อๆนี่ตำให้มันแหลกนึง
เอา
แม่สิเฮ็ดหยังกิน
ทำอะไรกระแทกปากช่วงเย็นนั่น
สิต้มไก่น้ำปลา
ไก่น้ำปลา
โอ้ยต้องปวดคางแล้วพอกินจนค้นข่อยออกเลยย่าย
แล้วพอกินเจ้าก็ออกอยู่แล้ว อย่ามาโทษไก่โทษกา
ข่อยโกนอยู่3 เทียแล้วแม่
แล้วพอกินแบบนี้อยู่แล้ว
ไก่น้ำปลา
รับเพิ่นตำเขาเด้อกล่องนะ
ไปหาพ่อแล้วนางเอกดากงอนๆนี่พ่อแล้วผู้ยางดูดูนี่คนมาน่ะ แล้วเป็นเนียนนางเอกผู้นี้ว่าสั้น
ฮะ
เออนางเอกซื้อเจ้าได้สื่อสารให้แล้วบอ
บ่เด้อ
เออแสดงว่าเป็นเจ้าสั่น
เขาถามเอาเรื่องเสียเงินก่อนเนี่ยข่อยบ่ได้ยิน
ผู้ทาตำพริกไหม
ค่ะ
ตำพริกจนทุ่งสะเทือนเนาะแม่
จะสู้อยู่ตารางเด้อ
จะซุ่มทางล่างขึ้นมาเบิ่งเด้
สู้ข้างล่างสู้
ว่าปฏิบัติตำแห้งกว่าเด้ซุ่มอยู่ทางใต้นั่นน่ะ
สูง
จนมือแดงเบิดแล้วซื้อเครื่องปั่นแน่ๆเครื่อง
สูงข้างล่างสิคะ
ฮะ
ปั่นแบบบ่ได้ใส่ไฟฟ้าแหม
อ๋อเยอะแยะเลยอันนี้กดเอาเลยชาร์จแบตเตอรี่นั่น
300กว่าบาทหนึ่ง จับฉลาก
อยู่ห้องฉันมี3 อันคือว่าเอาคือว่าถามแน่จ้า
เอา ถ้าคนฉลาดก็สิคิดพออยู่ตัวเนาะ
เขาจะมาคิดออกคนเห็นอย่างเนาะเออ จะของเดี๋ยวใส่แต่ฝ่าย
จะหลวงพ่อ
จะของแต่ลงพอ
อีแก่อยู่
โอ้หลวงพ่อข่อยขึ้นหล่อนเหรอ
จะรูปแล้วดูทันละ
โอ้ย
แล้วก็
ไหล เนาะ
แม่นบ่
แม่ก็เว้าไปแต่อยากหัวคักเนาะ
อืม
แม่เบิ่ง
เฮือนข่อยอยู่เย็นเป็นสุขญ้อนหลวงพ่อนี่ล่ะ
คือแดงเห็นไหม
ของเขาใหม่เนาะ
อืม
อุ้ยฉันหลงแม่ฉันหลงอีห่ามึงเอ้ย
จะแม่นซ่า สุดแม่แม่ สุดแม่
ไปตุรวยตุรวยอยู่ข้าง
มาพี่นั่นล่ะมาหายายแน่มึกตันมึกแต่งสูตรของบ่ได้เกรงใจรัฐบาลเลยมาปรึกษา
ครัวมื้อคืนนี่
แล่นของหัวของหางอยู่
รัฐบาลเศรษฐา
แล่นท่วมหัวท่วมหางลากเข้าไปไปอมตุรวยตุรวยอยู่
แล่นเต็นความอยู่ไปฮอด
รัฐบาล
แต่ว่าลูกสาวไปเด้อ
คนจังข่อยถ้าบ่เห็นกับตาข่อยบ่เว้าเด้อ
นี่ขายลูกขายเต่าเราตำเข้าไปตำพริกจนพุ่งสะเทือนนั่น
<laughs>
แล่นฝ่าวหลายหลากเข้าไปของข่อยล่มมานี่ระนาด
ปาด
ปล่อยน้ำป่น
ลากเข้าไป
ดีได้ว่าเป็นฉันดีนะไม่ใช่แม่เพราะว่าแม่ไม่เคยเดินไปผ่านรถครัวเพราะแม่กลัวน้ำขี้สี
ฝ่าวหลาย แม่ แม่บ่กล้ามาทางนี้เด้
แม่แล่นไปทางใหม่แม่นบ่
แม่โปนบ่กล้ามาทางนี้
แม่ย่าน้ำขี้สีค่ะ
แต่แม่ครัวเองยังตกขี้สีกเนาะ
กินเทิงโพนเลยวันนี้
ยัง
มื้อเช้าแม่ขอยสิเว้าให้เขาไปเหี่ยวข้างรถข่อยเพราะว่ามันบ่อน้ำแม่กูเพียงให้ไปละแล้วเอาบัดนี้ เอาขี้ตมไป ต่วยรถเฮา ข่อยสิเปิดไฟเบิ่งจิมมี่อยู่ข่อยศูนย์มีแต่ชะนีน้อย แล้วบ่ดันจิมมี่ดำแต่ว่าไม่มีแต่ทานอยู่รอนั่น
เอาออกมาอีกโลดหญิงมันบ่พอกินดอก
แม่นกระเทยหลายออกมาอีก
มันเอาไว้มันสิเบิดอายุมัน ลงท่านใส่
ฮะ ใกล้หมดอายุ
เอ้าของโลตัสเนาะ ของแมคโครเนาะเบิ่งนั่นเขา เห็นบ่นั่นเฮาต้องมีถูกขะสลักคาละอะละอะอะ
สุขาอนามัย
แม่อะไรแม่
สุขาอนามัย
สุขาอนามัยเออ เดี๋ยว เกิดของเบิดอายุลูกเต้าท้องเสียเฮ็ดจังไดเอา
โอ้ยเจ้ายังสามารถ ลูกค้าน้ำไม้ปานีบัดคอยอยู่เจ้าเฮ็ดยังไงคอยกินแน่คอยท้องเสียซี่มือ
ข้างขึ้น เจ้าข้างขึ้นเจ้าแฮงแต่ดี ของเจ้าแฮงเจ้ามักของบูดของเน่าเนาะข้างขึ้นเท่าใดเจ้าแฮงดี
นี่ยิน
อย่าฝ่าปีดมันบ่พอดอก
ค่ะ
อย่าฝ่ายก
ขอบคุณนางเอกไงด้วยค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะ
คือสิครบนาทีแล้วเนาะค่ะ
ยังอยู่ค่ะยังย่างไปต่อก่อนโอ้ยเพิ่นก็สิว่าเพิ่นงามเติบอยู่ดอก
ครบแน่
วันนี้เราโต้ลมหนาวนะคะวันนี้
<laughs> แม่อยู่ริมสาบัวเลย
มีโรงทานเป็นก๋วยจั๊บนะครับขออนุญาต พระอาจารย์หนึ่งนะครับจัดพระสงฆ์ท่านมารับโรงทานนะครับ
เอ้า
มา โรงทานขออนุญาต
คือคนเมาแท้ อันคนยามมื้อเช้าเขาเมาแล้วบ่รู้สิเมือทางใดนั่นแหม <laughs> พี่กุ้ง พี่กุ้งสิไปไส
ขออนุญาตอาราธนาสวดตามสายนะครับรับโรงทานนะครับของคุณแม่สมบูรณ์ชูสกุลนะ
ไปซักเสื้อผ้าก่อน
ซักหยัง
ครับ เพื่อที่ได้แจกทานให้พี่ให้น้องนะครับผู้
พาพี่เฮ็ดบุญกัน
ฮะ
ที่มา
พาไปเฮ็ดบุญกัน 200
เบิ่ง มาร่วมนะครับมาร่วม
ไสแม่หวืออยู่ไส
ทำบุญกับทางวัดโคกสว่างนะครับ
ไม่รู้ โทรหาบ่
รัตนาพระสงฆ์สัก
บ่บ่ได้โทร
หนึ่งรูปนะครับมารับโรงทานของคุณแม่สมบูรณ์ ชูสกุลนะครับ
เลาไปนอนไสมา
จ้าให้ต้องมึง
จะรับช่วงจาก ดีเจโก้ แล้ว ไม่ไหวแล้วมา
ป๋า
โอ้ยลอยไปหางเคียง
ป๋า
นุ่มโก้ลอยไปรับหางเคียงเมียนบ่
ขายดิบขายดีกลับบ้านเรา
โอ้ยธรรมดาเลย
คือรู้จักล่ะ
เอาหางเคียงไปเสียงนุ่มโก้นะเอาหางเคียงไปเสียงมาทาน เงินหลาย มิตรจีลีมิตรจีลีบ่ควักห่างสักคำเลย บ่ควักห่างพยาบาลเลยนุ่มโก้เอาหางเคียงไปอาบน้ำมาได้
มันต้องผ่าน
อาบน้ำเลยนะ บ่ควักห่างพยาบาลเลย นุ่มโก้
ต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านก่อนเด้ ฝากประชาสัมพันธ์หาดีเจโก้เด้อเที่ยวไปซุบซี่ซุบหาพอได้ ต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านก่อนเด้อ
ฮะ
ไป
ไปติล่ะ
อบตสุริได้กระปุก
ครับ
ไป ห้าตัวดูหกตัว
ครับ พิธีทางสงฆ์ก็คงที่ แล้วแล้วเนาะครับพิธีทางสงฆ์
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับในช่วงนี้ครับสำหรับ พิธีทางสงฆ์ก็คงที่แล้วแล้วนะครับ เทศพระเวทนะครับ ทั้งหมด คงที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ นิมนต์นะครับสำหรับ หลวงพ่อคุณแม่นะครับที่ อยู่ทางบ้านครับญาติบุญใจบุญครับครับในช่วงนี้ครับสำหรับ สดาการกุศลนะครับ ใกล้สิ้นหมดแล้วครับจักรยานเหลืออีกอยู่10 กว่าคันนะครับหมดแล้วหมดเลยครับผมมีเพิ่มเติมอีกครับสำหรับรางวัลสดาการกุศลของวัดโคกสว่างนะครับหมดแล้วหมดเลยคอนแล้วครับคอนแล้วปลาคอน
ลากหยิบแล้วอันหนึ่ง
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยปลาคอนลักษณะปลาคอนเป็นแบบไหนนะครับก็ให้ทั้งหมดนี้เหลืออยู่ บ่ถึงอัน ให้แต่ละให้เนี่ยบ่เกินครับ กะให้สุดท้ายนะครับ กะมีรางวัลจักรยานนะครับ กะเพิ่นกะบ่ให้บอกไป แต่ว่าอดบ่ได้นะครับ เพิ่นว่าอย่าบอกผู้ใดเด้อ เพิ่นว่า
จกปลาแดกคือจกยากแท้
เมื่อสักครู่นี้ครับที่ได้เห็นแบบคงที่เป็นจักรยานสองคันครับ เห็นทางคณะกรรมการลอยใส่ครับ พอดีผมเหลียวไปแต่ว่าอดบ่ได้นะครับ เพิ่นว่าคณะกรรมการต้องวางตัวเป็นกลางครับ อดบ่ได้ก็เลยบอกครับ แต่ว่าเป็นยังครับ ช่วงในสุดท้ายครับ รางวัล
แม่ ห้องน้ำมีแต่อยู่นี่
จักรยานสองคันนะครับ
ห้องน้ำมีแต่อยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
ครับ ในช่วงนี้ครับ สำหรับคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เต้ยเสด็จนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ ก็ขึ้นเบิ่งนะครับ รถทั้งหมด 40 คันนะครับ ที่ธรรมดาอยู่ ตั้งแต่รถสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มีทั้งเบิดครับ รถน้อย รถใหญ่ครับ รถคอนวอย รถเครื่องเสียง รถทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งหมด 90 คันนะครับ ทีมงานของเพิ่นนะครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ขออนุญาตเลาะก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ เด้อ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เว